ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง
แต่รับแต่พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
เด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ
เสียบหูมันต้องหลายหน
เสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที
ตกใจตื่นมาตีสี่
แม่เสียดายจัง
เสียดาย
เสียดายจัง
ยังจำไม่เคยลืมเรื่องโดยเตือนตัวเองเอาไว้
ที่เธอเรียกฉันลำไยอาจจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
ชื่อดีก็มีทมไปจะเรียกลำไยทำไมล่ะนะ
หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนะ
ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคนลำไย ถามจริงๆอะเธอมองฉันที่อะไร
มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา
ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา
เธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันอะ
หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องฝันก็ยังดีอ่ะ
น้องเมย์ชื่อเท่จะตายแต่แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่
น้องนาน้องกิบน้องเฟิร์นเป็นอย่างบังเอิญก็ละคุณพี่
ที่เธอต้องเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิ ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเป็นมานั่งมองตา
ข้องใจหรือไงคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ถ้าชอบฉันก็บอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจ
ให้ไวให้ไวจะเดินไปพิจารณา
มีนิทานอนนมนานกาเล
ปูนาค่ะ ตัวใหญ่ซะไม่มี
เอามือไปจับปูก็งับทันที
จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก
ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมาย
แต่ทำไมอะหัวปูมันไม่มี
ปูมีตารอบตัว
แต่ทำไมอะหัวปูมันไม่มี
แฮทค่ะ
จอยค่ะ
แฮตตี้ค่ะ
จอยที่ค่ะ
บายบาย
บายบาย